สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ฝ่ายสงสัยเงียบผิดปกติ หรือหวยจะออกทางคนที่ถูกสงสัยตามข่าว ค่ะพี่น้องคะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟัง มาดามหน่อยสงสัยค่ะพี่น้องคะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเงียบจังฝ่ายสูญเสียหรือฝ่ายผู้ที่สงสัยเขานี่แหละค่ะพี่น้องคะระยะหลังระยะหลังทำไมถึงเงียบจังเงียบเนี่ยก็หมายถึงตั้งแต่ค่ะพี่น้องคะตั้งแต่ที่ฝ่ายสูญเสียเองไปออกรายการโหนกระแสเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาดามหน่อยสังเกตเห็นว่าการที่ไปออกโหนกระแสคราวนั้นคราวนั้นค่ะพี่น้องคะพอกลับมาแล้วก็เหมือนกับว่าทำไมเปลี่ยนไป ทำไมเงียบไม่มีการกัดไม่มีการแซะไม่มีการแงะไม่มีการขุดคุยไม่มีการว่ากันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมีบ้างมีบ้างเล็กน้อยมีบ้างเล็กน้อยค่ะแต่ส่วนมากจะเหมือนกับว่ามันจะเงียบไปค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตอนที่ไปออกโหนกระแสตอนที่ไปออกโหนกระแสก็จะมีประมาณว่าหนุ่มกรรชัยถามว่าอ่าโอเคตำรวจตอนนี้บอกแล้วบอกว่าตำรวจสิ้นสงสัย สามสี่คนที่ไปวันนั้นสามคนที่ไปวันนั้นแล้วสิ้นสงสัยแต่ตอนท้ายก็ยังมาถามมาใช้คำว่าถ้าเข้าเครื่องจับเท็จพร้อมไหมมันก็มีคาราคาซังอยู่สองอย่างมาดามหน่อยสังเกตเห็นมีสองอย่างเลยค่ะพี่น้องค่ะคำว่าถ้าสิ้นสงสัยแล้วทำไมถึงจะมาถาม ตอนท้ายบอกว่าถ้าเข้าเครื่องจับเท็จจะยินดีไหมอะไรยังไงประมาณถ้าพูดถึงว่าถ้ากรณีเข้าเครื่องจับเท็จนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็กลายเป็นคนสงสัยจากตำรวจไปแล้วล่ะค่ะค่ากรณีที่ตำรวจทำเรื่องแล้วก็จะทาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสูญเสียเองหรือฝ่ายใครๆเองตามมาเนี่ยจะไปเข้าห้องจับเท็จอย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปในทันทีทันใดเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะตามหลักกฎหมายถ้าในกรณีที่มีการเอาใครใครไปทำการจับเท็จเนี่ยมันก็คือเป็นการต้องสงสัยแล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่ตอนที่รายการโหนกระแสก็เหมือนกับว่าตอนท้ายจะถามว่าถ้าเอาท่านไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้วท่านจะโอเคไหมจะยินยอมไหมจะมีปัญหาไหมอะไรยังไงเหมือนอที่ถามลุงพลก่อนนั้นนั้นเหมือนกันแต่เขาก็ตอบว่าโอเคเขาพร้อมอย่างว่านี่คือสิ่งที่มาดามหน่อย จับสังเกตค่ะพี่น้องขาแต่พอหลังจากที่ออกรายการโหนกระแสค่ะพี่น้องขาน่าจะมีเป็นในๆหรือเปล่าหรือใครกำชับมาหรือเปล่าหรือทางตำรวจเองแจ้งเบาะแสมาหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่าทำไมเหมือนกับว่าแต่ก่อนมีกัดมีแงะมีแซะกันมากๆแม้กระทั่งออย่างสมมุติว่าสมอย่างเช่นคำว่า ต้นตะเคียนของบ้านลุงพลก็กลายเป็นว่าเออไปหลงไปงมไปงายไปไหว้ต้นไม้แดงไม่ใช่ต้นตะเคียนตกตะเคียนตะเคียนประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือที่มาที่ไปว่าแต่ก่อนมีการซัดงัดแงะกันเยอะแยะมากมายแต่พอหลังจากออกโหนกระแสมาดามหน่อยสังเกตเห็นว่าทำไมถึงเงียบไปล่ะค่ะพี่น้องคะแต่คราวนี้เรามาคุยกันในกรณีนี้ดีกว่าค่ะพี่น้องคะถ้าสมมติว่ามันเป็นตามที่ อาจจะมีใครกำชับมาหลังจากออกออกโหนกระแสแล้วผู้ยงผู้ใหญ่กำชับมาหรือหวยจะไปออกทางลุงพลลุงพลก็คือทางผู้ที่ถูกสงสัยตามที่เป็นข่าวระยะนี้มันน่าจะเป็นข่าวมาบอกว่าโอเคหลังปีใหม่มาเนี่ยจะมีการจับมีการจะแพะจะแกะอะไรก็ตามก็จะมีการจับแล้วจะมีการออกหมายจับหมายเรียกจะมีฟันธงมาแล้วว่าเป็นใครเป็นอะไรยังไงจะเงิบกันไปทั้งโซเชียลทั้งบ้านทั้งเมืองจะเงิบกันไปประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะหรือว่ามันจะเป็นตามนั้นมาดามหน่อยเคยทำคลิปครั้งแรกตั้งแต่เกิดเรื่องมาดามหน่อยบอกว่าถ้ากรณีลุงพลถ้าลุงพลจะไม่รอดหรือลุงพลจะติดจะโดนเนี่ยเพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆก็คือลุงพลเขาก็มาตำรวจมาถึงบ้านอย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องคะที่เราเห็นถ้าถ้าคนที่ติดตามข่าวจะจำได้มาเปิดรถลุงพลมาตรวจมาหาดีเอ็นองค์ ดี เอ็น เอ ซึ่งลุงพลเองเขาก็บอกอยู่แล้วว่า ขณะที่น้องยังไม่ได้เสียชีวิตนั่นน่ะเขาก็ไปคลุกคลีพาหลานเวลาจะไปไหนเขาพาหลานไปอยู่พาน้องชมพู่ไปนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพาหลานไปนู่นไปนี่แล้วที่สำคัญก็คือตอนเกิดเหตุหลังจากที่น้องเสียชีวิตนั่นน่ะเขาก็มีการมาตรวจรถน้องมามีการมาลื้อมาค้นแล้วก็ลุงพลบอกว่าน้องเคยอ้วกใส่รถอยู่แล้วก็ไม่ได้เอาไปล้างแต่มีการแค่เช็ดเช็ดเฉยๆแล้วก็เส้นผมเส้นผมมันก็น่าจะมีอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสิ่งที่อ่าอ่าเกิดเหตุใหม่ๆตอนเกิดเหตุใหม่ๆตำรวจมาแล้วก็มาหาพยานหลักฐานในบ้านลุงพลโดยเฉพาะอย่างที่ว่านั่นคือมาดามหน่อยเคยทำคลิปก่อนหน้านั้นตั้งแต่ที่เกิดเรื่องใหม่ๆอยู่เหมือนกันแต่พอระยะหนักถึงวันนี้ก็ตามค่ะพี่น้องค่ะมันก็จะมีข่าวมา แว่วๆมามาเยอะแยะว่าสิ่งที่คนที่สงสัยที่พวกคุณบอกว่าจะเป็นแพ้เป็นแพะนั่นแหละก็คือตัวจริงนู่นนี่อะไรยังไงที่เขาว่าไปค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสิ่งที่มาดามหน่อยคิดว่านี่ก็คือฝ่ายสูญเสียเองฝ่ายที่สงสัยลุงพลเองเนี่ยเหมือนกับเงียบผิดปกติค่ะพี่น้องขาหรือว่าเขารู้อะไรเป็นในๆหรือเปล่าว่าตำรวจจะออกหมายจงหมายจับแล้วนะ ขณะเดียวกันก็คือพอลุงพลก็เหมือนกับว่าจะมีข่าวว่าโอ้โดนกับดักโดนล่อเสือโดนล่อออกมาโดนกับดักจนได้อะไรยังไงประมาณนั้นครับก็วันๆล่ะค่ะพี่น้องขาเราก็เพราะว่าเราเป็นคนตามคดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนอยากรู้เรื่องคดีว่าตกลงใครเป็นโจรกันแน่จะออกหมายจับได้ไหมใครจะเป็นผู้ร้ายผู้เร้ยกันแน่ตำรวจจะฟันธงว่ายังไงอะไรเราก็รอฟังแหละค่ะพี่น้องคะแต่ข่าววันหนาหูบางทีเราก็ข่าวคือข่าวเราก็รู้ค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยก็รู้ว่าข่าวคือข่าวแต่บางทีมันก็จะมีมูลบ้างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็รอดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงแต่ก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันค่ะพี่น้องขาเพราะว่าบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะมีการกระชับและมีการออกหมายจงหมายจับอะไรยังไงมันก็ได้ยินข่าวมา ข่าวเริ่มหนาหูอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะเราก็แค่อยากรู้อยากดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะเป็นแบบไหนขอให้มันเป็นจริงตามที่ข่าว เป็นจริงนี่ก็หมายถึงว่าโอเคจะออกหมายจงหมายจับแล้วนะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครค่ะพี่น้องค่ะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือตำรวจตอนนี้รู้แล้วตำรวจตอนนี้กระชับแล้วตำตำรวจตอนนี้จะนู่นจะนี่แล้ว เราก็แค่รอฟังข่าว เราก็ได้แค่ฟังข่าว แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงเราก็รอฟังรอดูรอลุ้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะว่าทางตำรวจจะออกมาแบบไหนในรูปคดีเนาะพี่น้องเนาะโอเค อันนี้หยิบยกมาเล่าสู่กัน เพราะว่าสิ่งที่สงสัยก็คือเงียบผิดปกติในฝั่งสงสัยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ฝั่งถูกสงสัยนี่หรือจะเป็นแพะเป็นแกะตามที่เป็นข่าวหรือเปล่าเราไม่รู้เรารอดูขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ